เห็ด เห็ดน้ำหมากบ้านเฮาน่ะแม่ค่ะ เห็นบ่ ดอกมันสิใหญ่จังซี่เด้แม่แม่ถ้าให้อีแม่เบิ่ง แม่แม่ ขามัน สวยสดงดงามกินได้ อ่าหนูมาเก็บหนูก็บ่ได้เก็บเอาแบบอันนี้ดอกเอาพอไปกิน ซื่อๆนะคะ เห็นไหมดอกมันเอาดอกสวยๆ พอดีเนาะถ้าให้ผู้เฒ่าเพิ่นเบิ่งก็ อีแม่อยู่วัด แต่มันมีดอก ตูมมัน เอาแต่ตูม <laughs> แบบนี้มันสิหวานมันสิอร่อยตะเปาะ มันมีอันนี้เนาะบ่เอาเขา มันเฒ่า เอาเขาไว้พวก มันมันเกิดมัน มันจนยางน้ำข้างทางมันก็มีเห็ดนะแต่ว่า พุทธเห็ดผู้วูอยู่ เออ นะคะ เห็ดเผิงขายวนเนี่ยนะพี่น้องเนี่ยมันสิกรุบๆดีดี อันนี้ กินได้ไหมกินได้อ่า แม่หนูนาก็เอาแบบนี้แหละขาวอลัว เออ ย่างมันบ่อยู่ไกลดอกเห็ด ช่วงที่ฝนตกจังเสียมือสองมือมาเก็บมันสิผุดผู้วูพี่วีขึ้น เห็ดขายวนอันเนี้ยมันสิแซ่บ คักแซ่บเนี่ยดังกุบกุบกุบ เห็นเห็ดบ่ เนี่ยมันมันสิอยู่น้ำ เวลาเขาย่างเข้าป่าเขาสิมักอยู่ข้างๆ <laughs> ตะกี้ไปเก็บเห็ดบ่เป็นเด้เข้าแต่ในป่าลึกๆ เก็บเห็ดเข้าป่าบ่เป็นเข้าไปหาแต่แนวลึกๆลึกๆพอไปไปไปมามันรู้มันรู้ อ่ะ อี ติ้งติ้ง เห็ดขาลายเห็ดขายนดังกุบกุบกุบคือจังตับหวานเลย โอ้เสียงนก เดิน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 ตามทางจะอยู่ข้างๆแบบนี้แหละ เอาไปจากแกงเดียวก็พอย่างเข้ามาได้เอาจากแกงเดียวได้แป๊บเดียว แต่ว่าข่อยมักเข้าป่าข่อยก็สิย่างเล่นเก็บบลูเบอร์รี่ไปให้น้องหนูนานำบลูเบอร์รี่มีตั้งแต่หน่วยใหญ่ๆฟังทางนี้ ว่าแม่นเห็ดบ่น้อนั่นเนาะ พวกเจ้าว่าแม่นเห็ดบ่ โอ้ยเห็ดตัวน่ะพี่น้องพูดอะ อันนี้เห็ดปวก อื้อฮะค่ะ เห็ดปวกสวีเดน นี่เด้อ สองดอก มาพ้อเห็ดเผิ่งสีม่วงเบิ่งแหน่ เห็ดเผิ่งสีม่วง สังเกตเบิ่งเห็ดเนาะ ข่อยสังเกตเบิ่งเวลาเก็บเห็ด ข่อยสิ ดมมันกลิ่นเห็ดที่กินได้มันสิกลิ่นคือๆกันเลย นี่หอมคือจั่งเห็ดตะเห็ดตะไคร้บ้านเรากลิ่นจะโซนแบบนั้น อันนี้เห็ดปวก เห็ดปวกประเทศสวีเดน นี่ กินสดเก็บไปแกงตอนนี้มันสิแซ่บเห็ดปวกแต่ถ้าเราแช่ช่องฟรีซเนี่ย มันสิแบบคือจั่งเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำคือน้ำแข็ง เห็ดเผิ่งสีม่วง พี่น้องจั่งใดจะได้เห็ดเผิ่งสีม่วง อยากได้อีกจักดอกใหญ่ๆ ไปไปต่อ คันเข้าคันคันเก็บเห็ดนี่บ่อยากกลับบ้าน คันเข้า เบิ่งเด้อ ข่อยว่ามันสิแม่นเห็ดบ่เห็ดผู้วู้อยู่บ่พวกเจ้าเห็นบ่ ข่อยพาพวกเจ้าย่างเบิ่งเด้อ มันสิแม่นเห็ดบ่นั่นน่ะ ฮะย่างปะ ฮะ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน เอาดอกนี้ก่อน <laughs> เนี่ย อืม ค่ะ เห็ดเห็นเห็ดเอา แม่นบ่ เหลียวมาไกลๆก็เห็นดอกเห็ดนี่นะ อือ เขาไม่เหมือนกัน เห็นเห็ดไหม เนี่ย โอ้โหเสียดายไหมพี่น้องเห็ดขาลาย เนี่ย อีกดอกหนึ่งจนเหี่ยวจนเน่า โอ้ยเสียดายเลยเนาะ เดี๋ยวแม่หนูนาจะเอาขาเขาลองดูนะคะ เพราะว่าขาเขาอร่อยพี่น้อง อืม ขานางแซ่บ ก็สิเอาแต่ขานางนี่แหละไปแกงนี่เห็นลูกเขาสิเป็นจังซี่ เนี่ยน้องเขาสิเป็นจังซี่ ไปเบิ่งข่อยสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งอีกดอกหนึ่งฟังพุ่นมันสิแม่นเห็ดบ่กันเด้อ อ่ะข่อยสิบ่ตัดคลิปนะ ข่อยสิบ่ตัดคลิปเอาวางไว้นี่ก่อน ข่อยอยากให้พวกเจ้าเห็นว่าเวลามาเก็บเห็ดเข้าป่ามัน สิเป็นดอกผู้วือพะว่าจังใด นะมา เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเอา เบิ่งเด้อ ฮะ เห็นบ่อีกดอกหนึ่งพุ่นอ่ะ อืม นี่แหละเวลาเฮาย่างเขามันจะเป็นซี่แหละพี่น้องนั่น อีกดอกหนึ่ง ดอกเห็ดเด้น่ะ นี่แหละ นี่ ปะ นี่มันจะเป็นจูนพูนสิล่ะโอ้ยเสียดายเนาะ นางเถ่า โอ้ยขาก็กินบ่ได้ แต่ว่า โอ้ยเสียดายเด้เนาะ ไป มันสิมีอีกบ่โอ้ยยุงก็จะเป็นหลาย พี่น้องมา อีกดอกหนึ่งเห็นบ่ เนี่ยนางจะอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยดูอย่างเงี้ย โอ้ เนี่ยค่ะอยู่อย่างเสีย ย่างมาเนี่ยเขาจะเห็นดอกย่างมาสิเป็นพื้อพื้อพื้ออยู่ดอก ดูเด้อ พวกเจ้าว่าอืม ดอกเขากินไม่ได้นะคะแต่ยายนี้ก็จะเอาแต่ขาเขา นี่ มันหลุดนี่เลย <laughs> ป่ะเรามา พา เอฟ ซี เข้าป่านะคะวันนี้ เออ เห็ด เห็ดน้ำหมากบ้านเขาน่ะแม่ค่ะ